น้อยมากเลยครับที่อินทรีเหล็กจะวิกฤตนานขนาดนี้นะครับ
เครียดเครียดต้องบอก
โอ้เป็นช่วงเวลาที่แบบ ใช้คำว่าเกือบยุคมืดเลยก็ได้นะในช่วงปีขวบปีที่ผ่านมาเนี่ยครับเปลี่ยนโค้ชก็แล้ว
อืม ค่ะ
นะครับเอ่อบอร์ดบริหารข้างบนทะเลาะกันและเนี่ยครับ ไปแพ้ตุรกีมาก่อนหน้านี้อันนั้นคือคัดยูโร
อืม
อันเนี้ยมีเกมอุ่นเครื่องเจอกับเพื่อนบ้านอย่างออสเตรียซึ่งก็ยั้วเยี้ยด้วยนักเตะของบุนเดสลีกา
ใช่
ปรากฏว่าแพ้ออสออสเตรียครับ
คือนาเกลมัน
สองศูนย์ เลย
นาเกลมันก็งงนะคะ หลังเกมก็บอกว่าคุณเชื่อ <laughs> คือเหมือนบอกว่าเนี่ยนักเตะนะ เวลาอยู่นอกสนามนะก็รักใคร่กลมเกลียวเป็นเพื่อนกันดีสนิทสนมกันดี
อือฮึ
แต่พออยู่ในเกมเล่นคนละคนแบบเหมือนไม่ได้มาด้วยกันอะ
ไม่ได้ซ้อมเลยอื
เหมือนแบบต่างคนต่างเล่นเนี่ย
ม
เพราะฉะนั้นเนี่ยโอ้โหมันเป็นสิ่งที่เขาต้องมาแก้ปัญหานะ แล้วก็ก็ไม่รู้จะยังต้องยังต้องแก้แหละนะ
อืม
เหมือนทุกคนต่างคนต่างเล่นเล่นกันแบบโดดเดี่ยว
ช็อกเลย
มันก็ <laughs> มีการบ้านที่ยังต้องแก้ไขในทุกๆตำแหน่งนะคะ แล้วก็ ก็ก็หูถือว่าเป็นจังหวะที่ทีมใครเป็นแฟนกองเชียร์เยอรมันนี่คือต้อง ก็เครียดกันหน่อยอ่ะเพราะว่ามันมันดูแบบ เป็นปัญหาที่ต้องแก้ยากอ่ะแล้วนาเกลมันจะทำยังไงกับเรื่องนี้
อืม ครับ
นะเดี๋ยวรอดูแล้วกันเอาใจช่วย
ตอนคุมบาเยิร์นมิวนิกนี่ไม่เจอแบบนี้นะคือมันน่าแปลกใจมากอะอย่างเบนจามินเฮนริชอย่างเงี้ยเล่นกับไลป์ซิกอย่างดีเลยนะครับแต่พอมาเล่นทีมชาติก็แผ่วลงไป
อืม อืม ค่ะ
เปลี่ยนกุนซือก็แล้วไม่น่าเชื่อว่าชาติที่แบบมีความเข้มข้น ในการแก้ไขปัญหาอย่างอินทรีเหล็กเนี่ยจะมีปัญหาหมักหมมนานขนาดนี้นะเป็นสิ่งที่เหลือเชื่อมากเลย
อืม นั่นน่ะสิ เพราะปกติโอ้โหเยอรมันเขาถือว่าระบบเขาดีเนาะ
ใช้วินัยเขาเดียวจะแก้แก้อะไรเร็วมาก
วินัยเขาดีระบบเขาดีใช่ค่ะ